สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พามาแอบส่องกระปอมตัวน้อยๆค่ะ นี่ค่ะ กระปอมค่ะกระปอม ก็เคยเห็นเขามาอยู่ตรงนี้บ่อยอะค่ะ ประจำเขาน่าจะมาหากินตัวแมลงที่ตรงแถวนี้อยู่ประจำอะนะคะ ก็เห็นเขามาอยู่เรื่อยๆ ตอนแรกก็ยังแอบชมในใจว่า อุ๊ย กระปอมทำหน้าที่ดีจังเลย ไม่มีชิเมโจไดมากินต้นดอก จะเรียกว่าดอกอะไรดี ดอกพุดเนาะ ดอกพุดเล็กของเรา ก็จะว่าไม่มีมากินเลย เพราะว่าต้นดอกพุดเล็กของเรางามดีนะคะ แต่พอมาช่วงหลังนี้ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มที่จะมีหนอนมากินแล้ว นี่นะคะ โปรดสังเกตที่ยอดยอดของใบนะคะ โอ้ย มาไวไปไหม <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆจะเวียนหัว นี่นะคะ สังเกตจากยอดยอดของต้นเขานี่เริ่ม เริ่มที่มียอดหายแล้วนะคะ ใบหายไปหมดเลย เหลือแต่กิ่งก้านอยู่แล้วรอบนี้นะคะ เราจะได้เห็นกันแล้วค่ะ ว่าตัวพ่อตัวแม่ของเขาเป็นยังไงนะคะ <laughs> ประนอมมาเจอหนึ่งตัว เขากำลังมากินอยู่ ประนอมก็เลยจับเขาไปแล้วค่ะ เอาเขาไปเลี้ยงไว้ในขวดนะคะ เอาไปเลี้ยงนะคะ ไม่ได้เอาไปกักไว้เฉยๆ อุ้ย เอาเขาไปเลี้ยงไว้ เขาก็กินเก่งๆค่ะ ก็มาตัดยอดไปให้ทีละยอดสองยอดนะคะ เขาก็กิน กินจริงๆจังๆเลยละค่ะ ก็ดีค่ะ ตัวเขาจะได้สมบูรณ์ เดี๋ยวเวลาเขากลายเป็นตัวผีเสื้อเต็มวัยแล้วเขาจะได้สมบูรณ์นะคะ เราจะได้เห็นกันละค่ะ ครั้งนี้จะไม่ให้พลาดละ <laughs> แล้วเราก็เจอตั๊กแตนค่ะ นี่ ตั๊กแตน ตั๊กแตนน่าจะกินต้นไม้นะคะ แต่ก็ยังไม่เคยเห็นเขากินสักทีนะคะ ก็เคยเห็นแค่เขามาเกาะ อ้าว ในจอตั๊กแตนไปไหนแล้ว <laughs> ไปมองนอกจอนะคะ ในจอเลย ตั๊กแตนหาย อ่า เดี๋ยวส่องให้ใหม่ ตั๊กแตนอยู่ตรงไหน หายไปได้ยังไง นี่ค่ะ เขาอยู่นี่นะคะ นี่ ไปมองข้างนอกแล้วก็ไม่ได้มองในจอนะคะ ก็เลยหายไปเลย ก็ไม่เคยเห็นว่าเขากินต้นไม้อะไรของเราสักทีนะคะ เห็นแต่เขามาเกาะ แต่ก็คือใบไม้นี่ก็มีรอยแหว่ง ก็ไม่แน่ใจว่าใช่เจ้าตั๊กแตนตัวนี้กินหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ของเขาจะเห็นอะไรยังไงบ้าง นี่ ตัวเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ช่วงขาเขาจะเป็นสีเขียวๆค่ะ ส่องไม่เห็นอีกแล้ว ตั๊กแตนหายอีกแล้ว เพราะว่า อ่า นี่ เราซูมภาพมาแล้วก็หลุดออกนอกจอไป จะลองเข้าใกล้ๆดูนะคะ ภาพจะเบลอหรือว่าจะยังไงหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันอีกที เขาจะกระโดดหนีไหม อันนี้ก็คือใช้กล้องขยับเข้าไปใกล้เขาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ให้ชมความงามของตั๊กแตนนะคะ เดี๋ยวจะลองมองหาดูนะคะ ยังจะมีอีกไหม ชิเมโจไดไม่มีหลักฐานร่วงอยู่ข้างล่างเลย น่าจะไม่มีตัวแล้วหรอ ตอนนี้เขาก็ออกดอกเยอะอยู่ค่ะ แล้วก็จะเริ่มโดนกินไปบ้างแล้ว แต่ตรงที่ตัดช่อเอาไปเลี้ยงนี่คือเขาไม่กินดอกนะคะ เขากินแต่ใบ ประนอมก็เลยมาเลือกเอากิ่งที่ ไม่มีไม่มีดอกนะคะ เลือกเอากิ่งที่ยังไม่มีดอกตัดไปให้เขากิน อาจจะมีดอกแต่เป็นดอกตูมๆเล็กๆอย่างนั้นเขากินค่ะ แต่ดอกที่บานแล้วนี่คือเขาไม่กิน น่าจะไม่มีจริงๆนะ ไม่เห็นเลย ก็ ที่เขา โตมานี่สงสัยจะรอดมาจาก กะปอมแน่ๆเลย ถึงได้ มากิน ของเรา แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว เพราะปกตินี่จะมีเยอะมาก เจอทีนึงโอ้โห เวลามาดูแล้วเจอนะคะ เป็นสิบ <laughs> เจอแต่ละครั้งนี่ก็ เกือบสิบ สิบกว่าอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ แต่ช่วงนี้มีน้อย ที่แน่ๆก็คือเจอสองตัว ตัวแรกนั่นคือตัวใหญ่แล้วนะคะ ตัวใหญ่แล้วจน มาเจอเขาก็คือเขา สีแดงๆดำๆแล้วพร้อมที่จะ เป็นดักแด้นะคะ แต่ประนอมจับตัวเขียวไปเลี้ยงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปให้ชมกันค่ะ ว่าเป็นยังไงยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปให้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ